ก็จะไป ไว้ที่
เรามาตกเลยไปรอท่านท่านหัวดอกมาจาก ตอนนี้ก็
ตอนนี้มีผู้สาวไปนั่งอยู่สามคนนะครับไม่เคย
สปป ลาว
เจอนะที่เจอที่ท่านมานะครับเพื่อเรียกมายามพวกเรานะครับเห็นหน้าเห็นตากันครับ นะครับ ประธานชมรมและก็กำนันสมชายนะครับต้อนรับท่าน พระเจ้าพูด บริการมหาไทยกับท่านพลโทธนพัฒน์ศรีกุลพัฒน์ทีมงานนะครับแต่คือเจอเจอเห็นหน้าเห็นตากันก็จะไป นะครับ
เขามานั้นตะโลกงจักรวาลไฟโสภายลุ่มโสเวทีใจหลายลำยิ่งเป็นดังน้ำออกโไหลลิน คนสวัสดีมือนี้วันเยอะ มาน้ำห้องคนทางมาน้ำป่าน้ำเราอยากไปโต อันมันตกเสือดินแม่น้ำธรณีมาด้วยคำเจ้า อันมันตกเสือน้ำพญาพุทธพญานาค ทีนี้พี่น้องฟันเออมาคุย บันลาน นั่ง
รูปกับท่านพลโท
ได้ก็
นะครับ แล้วหลังจากนั้น
แต่ผมว่าก่อนเจ้าภาพครั้งที่สองครั้งที่สอง มาเออมาละ มีที่ดูมีแหงนะพอไป ดรธนัทครับผมไทยทรงดำก็มาไทยทรงดำที่เรา ไม่มาไม่เป่าเลย ก็ถือว่าตักตักข้าวเป็นอะไรตักข้าว ตอนนี้ท่านอัครทูตสักนะไปถึง ของว่าเธอนะกระจาดนะไอเจกระจาดกระจาด อ้าวฮะแหละเป็นกระจาดหรือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านไทยพวนแต่สมัยอดีต เป็น พวนกระแมมากวนตั้งแต่ห้าโมงเช้า อะไรอย่าดูอย่าดู อะไรตัวนี้มึง เอากันใหญ่เลยตอนนี้ท่าน กำลังเป็นหนึ่งที่เผาข้าวหลามของแท้นะครับ มือกับพวนอยู่กันแล้วมาหนึ่งเขาเขาแต่เนอะ ด็อกเตอร์ขนาด เคยเห็นพี่น้องไทยพวนบ้านเอ่อ โตตะกวนบ้าน ได้อันดับหนึ่งนะครับผมราชวงศ์ธนศรีบอกว่าของสุพรรณแซ่บที่สุดเพราะว่าขนมตรงของสุพรรณนั้นเอ็ดด้วยข้าวคั่วแต่ไม่เอ็ดด้วยถั่วเพราะเมื่อนี้ท่าน
นั่งก็เซ็งนอนก็เซ็งเช้ายันบ่ายยังไม่หายเซ็งทำไงก็ไม่หายเซ็งมันเซ็งเซ็งเซ็งก็เลยมาคองกา มา มาเรามาคองกามามาเรามาคองกา มาคองกามามาเรามา
ฮัลโหล กราบสบายดีเนาะเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ที่ที่นี้ รู้สึกตื่นเต้นและดีเจอหลายเนาะ <laughs> ที่ได้มาร่วมงานประเพณีของไทยพวนมื้อนี้ ก็บ่เคยว่าจะขึ้นเวทีเต้นเสาเพิ่นกะเออประกอบส่วนก็ยังบ่เป็นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆเนาะขอขอบเจอหลายๆรู้สึกดีเจอเฮงเนาะขอบเจอหลายๆ
กราบเรียนท่านกิ่งโพแก้ว พรหมมหาชัยอัครรัฐทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ท่านสมบัติเพ็งพระจันทร์ที่ปรึกษาสถานทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวท่านพลโทชัยพัฒน์ศรีกุลชัยพัฒน์ประธานชมรมไทยพวนแห่งประเทศไทย กระผมนายอนันต์นาคนิยมนะครับในนามของพี่น้องชาวไทยพวนนะฮะของจังหวัดสุพรรณบุรีขออนุญาตนะฮะเรียกรวมมาเลยว่าของจังหวัดสุพรรณบุรีอพยพ นะครับมาจากเมืองแล้วก็แขวงต่างๆใน ประเทศลาวในอดีตนะฮะเมื่อเกือบสองร้อยปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็อาจจะมีการผสมกลมกลืนกับคนพื้นถิ่นในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนจีนนะฮะวันนี้อาจจะมีวัฒนธรรมบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าโดยรวมๆนะครับ พี่น้องนะฮะที่มีเชื้อสายลาวนะครับทุกกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะฮะก็ยังคงรักษา วัฒนธรรมนะฮะของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์เอาไว้
ชายสารสีและที่จะลืมบ่ได้ก็คือต้องขอขอบคุณ ท่านผอ.พงษ์พันธ์ศิริซึ่งเป็นประธานชมรมไทยพวน ของจังหวัดสุพรรณบุรี ในนามของ ประธานชมรมไทยพวนแห่งประเทศไทย ผม พลโทธนพัฒน์ศรีกุลชัยพัฒน์ ชาติกำเนิดเดิม บ้านหัดเซี่ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ซึ่ง ท่านนายอำเภอนั้นเคยไปเป็นปลัดอำเภอมาแล้วนะครับ เมื่อนี้ดีเจครับ ที่ได้มีโอกาสมา ในงานเมื่อนี้ซึ่งขอพง เพิ่นได้จัดเป็น กินข้าวแลงงันกันเนาะครั้งที่ห้าแล้ว แล้วก็ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณท่านกำนันสมชายสารศรี ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นประธานจัดงานมื้อนี้ พี่น้องครับ ตบมือให้กำนันสมชายนิดนึงครับผม ครับขอบคุณครับ
ไทยไทยพวน และไทยส่งดำไทยเวียงอื่นๆแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่มาร่วมงานในมื้อนี้ ข้าพเจ้าท้าวกิ่งโพแก้วพรหมมหาไส อัครราชทูต แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำราชอาณาจักรไทย ก่อนอื่น ก็ขอแสดง ความขอบใจ ที่ทางคณะเพิ่นได้ต้อนรับ ข้าพเจ้าพร้อมคณะ ด้วยความอบอุ่นที่สุด เหตุให้ข้าพเจ้าถึงปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่า จะยืนอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่มาเห็นบรรยากาศจังซี่นี่เห็นให้ข้าพเจ้าคืนฮอดบ้านหลาย มันเห็นบรรยากาศคืนถือที่ข้าพเจ้า หรือตั้งแต่สมัยยังน้อยเห็นงานบุญบอกบุญวัดพี่น้องประชาชน แต่ละ บ้านแต่ละหมู่ไผมีหยังก็มาร่วมกันคือกับตอนนี้มีซุ่มต่างๆแม่นการมาช่วยเหลือกันเบิดทานกันนั้นเพื่อว่าจังซั่น เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าที่จริงแล้วก็ห่างมาจากบ้านเห็นบรรยากาศอันนี้เฮ็ดให้ มีความตื้นตันใจขึ้นฮอดบ้านบ่ซื่อๆ <laughs> แต่ว่ามาเห็นบรรยากาศจังซี่ค่ะ ดีใจที่สุดมีความอบอุ่นหลายเนาะทั้งคณะพวกข้าพเจ้าเองนับตั้งแต่เขามางานปุ๊บก็เห็นเพิ่นได้ สู้ควร ผูกแขนอวยพรในข้าพเจ้าที่นี่เห็นว่าเป็นงานเพิ่นเอิ้นว่า กินข้าวแลงงันกันครั้งที่ห้า เสียดายเนาะข้าพเจ้าได้มาหาครั้งที่ห้าบ่ได้มาครั้งที่หนึ่ง <laughs> ภาษาอีกบ้านหนึ่งคำภาษาข้าพเจ้าเป็นคนเวียงจันทน์ แต่มาน้ำข้าพเจ้ามีคนเสียงขวง คือพุทธไทยพวนของพวกท่านนั่นแหละ เสื้อชาติคนลาวเสียงขวงแต่แท้ไทยพวนแต่แท้ซึ่งผู้หนึ่งก็มาได้ฟ้อนปัสลบนำ เราว่าเราไม่ได้ซ้อมจักหน่อยแต่คิดว่าก็สิฟ้อนนั้นนำกันเนาะ อีกผู้หนึ่งก็ไม่ได้ เจ้ามาในโอกาสนี้อันคือถือว่าทางสถานทูตลาวพร้อมด้วยคณะ กา มีของที่ระลึกมีของที่ระลึกเล็ก